ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงเมื่ออาเจนใช้อาจารย์ของเมสซี่คุมทีม U20 ปีดวลกับทางด้านของทีมชาติไทยนะโดยกันนี้ทางด้านของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่เพิ่งจะคว้ารองแชมป์อาเซียน 2024 ที่มีคิวลงเล่นในศึกโซ EOU คัพทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่4เศร้าที่ประเทศเกาหลีใต้ในระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและนี่คือโอกาสที่ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะสำหรับทีมชาติไทยชุด U20 ปีเพราะจะได้ดวลฝีเท้ากับทีมระดับโลกอย่างอาร์เจนตินาและก็เกาหลีใต้รวมถึงได้วัดมาตรฐานกับคู่ปรับร่วมอาเซียนอย่างอินโดนีเซียที่พุ่งแรงขึ้นมาในช่วงหลังในครั้งนี้โดยเฉพาะทีมชาติอาร์เจนตินาที่ไม่ได้ลงเล่นแล้วแต่มองถึงผลการแข่งขันภายใต้การคุมทัพของคลาวดิโอ กุยยารีผู้เป็นอาจารย์คนสนิทของสองแข้งชื่อก้องของโลกอย่างเลโอเนล เมสซี่และก็อังเคิลดิมาเรีย ซึ่งคาราดิโอกุนยารีนั้นร่วมงานกับเมสซี่และก็ดิมาเรียมาตั้งแต่ช่วงสมัยอยู่กับทางทีมเยาวชนกระทั่งพวกเขาเน้นหวนมาเจอกันอีกครั้งในนามทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2014 ที่ประเทศบราซิลตอนนั้นกุริยารีเนี่ยเป็นทีมงานของอาเรียอันโดซาเบยาที่โค้ชทีมฟ้าขาวและเขาก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฐานะที่ปรึกษาของเลโอเนลเมสซี่และก็ผองเพื่อนโดยเฉพาะตอนที่เมสซี่ผิดหวังจากการชวดแชมป์ที่มีกุยยารีคนนี้นี่แหละครับที่คอยปลอบประโลมเขาให้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทสนมกันและยังคงไปไหนมาไหนจนถึงกันทุกวันนี้ โดยประสบการณ์ที่เคยได้ร่วมงานกับเมสซี่จะทำให้คาราดิโอกุยยารีนั้นได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นอย่างมากจากสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาให้เข้ามาคุมทีมฟ้าขาวในรุ่นU20 ปีก่อนจะมีคิวพาลูกทีมบุกเอเชียทำศึกโซ EOU ครับต้องรอดูกันว่ากุยารีเนี่ยจะพาอาร์เจนตินาชุดU20 ปีทำผลงานในรายการนี้ได้ดีแค่ไหนซึ่งพวกเขามีโปรแกรมลงดวลกับแข้งทีมชาติไทยวันที่ 1 กันยายนเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ขอให้เก็บประสบการณ์มาเยอะๆก็แล้วกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าหน้าที่สมาคมฟุตบอลไทยเดินทางให้คำแนะนำจากสงขลาเตรียมความพร้อมก่อนจะจัดศึกคิงคัพในช่วงไม่กี่เดือนต่อจากนี้โดยตามที่จังหวัดสงขลาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ระหว่างวันที่ 7-15 ตุลาคมโดยใช้สนามตินสุรนนท์จัดการแข่งขันในครั้งนี้โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำการส่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการกิจกรรมนะฮะและก็จัดการแข่งขันรวมถึงทีมงานของฝ่ายทีมชาติไทยร่วมให้คำแนะนำอย่างละเอียดถี่ถ้วนกับผู้แทนของจังหวัดสงขลา ทั้งในเรื่องของสนามแข่งขัน สนามฝึกซ้อม โรงแรมที่พัก และก็สิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมงานด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพื่อจะให้ทางด้านของจังหวัดสงขลาเองนั้น ได้มีนะครับผมเวลาปรับปรุงและก็เตรียมความพร้อม ให้เป็นไปตามมาตรฐาน การจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติ International A-Match ของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ โดยการแนะนำในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สมาคมได้ลงรายละเอียดถึงข้อกำหนดการ การจัดการเกมการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติ หรือว่า International A-Match ตามหัวข้อดังต่อไปนี้ โดยสนามการแข่งขันห้องปฏิบัติการและก็สิ่งอำนวยความสะดวก เป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำของไทยลีกหรือว่า AFC เนื่องจากว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ 4 ทีม จะต้องมีสนามซ้อมอย่างน้อย 2 สนาม และห้องแต่งตัวของสนามแข่งขันอีก 4 ห้องในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นไฟส่องสว่างการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน ต่อมาสนามซ้อมที่ได้มาตรฐาน ต่อมาไฟส่องสว่างสนามซ้อมที่ได้มาตรฐาน ต่อมาโรงแรมระดับ 4-5 ดาว และก็เพียงพอต่อการรองรับบุคลากรในส่วนต่างๆ ทั้งในเรื่องของทีมแข่งขัน คณะผู้ตัดสิน และก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่จัดฝ่ายจัดการแข่งขัน ต่อมาก็จะเป็นอาหารนานาชาติ ต่อมาจะเป็นการเดินทางจากสนามบินนานาชาติ และก็สนามบินในประเทศที่ไม่ได้อยู่ห่างจนเกินไป ต่อมาบุคลากรจัดการแข่งขันต้องมีความพร้อมในทุกๆด้าน และโดยข้อกำหนดต่างๆ นั้นถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อฟุตบอลไทย เพราะถือเป็นการยกระดับนะฮะ และก็ปรับปรุงสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสนามการกีฬาแข่งขัน สนามซ้อม ให้กับกีฬาสนามกีฬาทั้งจังหวัด ซึ่งส่งผลต่ออนาคตที่ประเทศไทยในสนามที่มีมาตรฐานนานาชาติ ตามที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติระบุเอาไว้ขึ้นมากขึ้นในครั้งนี้โดยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ซึ่งตรงกับฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม จะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 7-15 ตุลาคม โดยมี 4 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยทีมชาติซีเรีย อันดับที่ 93 ของโลก ทีมชาติไทย อันดับที่ 101 ของโลก ทีมชาติทาจิกิสถาน อันดับที่ 103 ของโลก และก็ทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับที่ 147 ของโลกโดยการแข่งขันศึกคิงส์คัพเนี่ยจะแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศ แต่ละชาติจะแข่งขันรวมแล้ว 2 นัด ทุกนัดจะเป็นการแข่งขันระดับ International A-Match นำผลการแข่งขันไปคำนวณจัด FIFA Ranking กันอีกครั้งในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เร่งการเตรียมความพร้อม และก็ปรับปรุงสนามให้อยู่ในขั้นตอนมาตรฐานนะฮะของศึก AFC นั่นเอง ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้ใกล้เข้ามาแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะ ช้างศึกฟุตซอลทีมชาติไทยได้ 5 ชาตินะฮะในการทำศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 โดยกันนี้ก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้ ทีมชาติไทยได้ 5 ชาตินะฮะในการเข้าร่วมศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 ฟาดแข้งก่อนที่จะลุยฟุตซอลโลก ซึ่งงานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกำหนดจัดการแข่งขันคอนติเนนทัลนะครับผมฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน ณ สนามกีฬาจังหวัดนนทบุรี โดยได้ 5 ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน งานนี้ประกอบไปด้วย ไทย นิวซีแลนด์ โอซีเนีย กัวเตมาลาโซนคอนคาเคฟ อัฟกานิสถานโซนเอเชีย คูเวตโซนเอเชีย และก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องฟุตบอลไทยแลนด์ในครั้งนี้ นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลือกันหนักเลยนะบิ๊กดิวลิโอเนลเมสซี่นำทัพฟ้าขาวอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย โดยการนี้ทางด้านของจับตาบิ๊กเซอร์ไพรส์เมื่อแฟนไทยเตรียมที่จะลุ้นชมลิโอเนลเมสซี่นำทัพฟ้าขาวบุกไปเยือนประเทศไทยในปี 2025 ซึ่งแฟนบอลไทยอาจจะได้ชมเกมระดับ 5 ดาวบนแผ่นดินสยามประเทศในปี 2025 เมื่อมีการรายงานข่าวว่าตอนนี้กำลังมีการเจรจากับทีมชาติอาร์เจนตินาดีกรีแชมป์โลกล่าสุดและก็แชมป์โคปาอเมริกา 2024 โดยที่มีทางด้านของลิโอเนลเมสซี่กัปตันทีมฟ้าขาวแนวรุกเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะฮะของโลกในครั้งนี้เดินทางมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยในฤดูกาล 2025 ที่จะถึงนี้ โดยตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาอย่างจริงจัง คาดกันว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้เป็นปลื้มเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราดูกันต่อไปก็ได้กัน ปีหน้าเห็นอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้อดีตนารับเมืองทองเตรียมจะนั่งผู้ช่วยฮองเมียงโบคุมเกาหลีใต้ โดยการนี้ทางด้านของสื่อแดนสมขาวตีข่าวว่าคิมดองจิน อดีตนารับกิเลนพยองเมืองทองเตรียมจะรับงานผู้ช่วยฮองเมียงโบคุมทัพทีมชาติเกาหลีใต้คาดกันว่าจะมีการแถลงข่าวในเร็วๆนี้โดยสื่อเกาหลีใต้หลายสำนักรายงานข่าวเลยนะว่าคิมดองจิน อดีตนารับกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเนี่ยดูแลทีมเยาวชนของคิชชีเอสซีทีมดังในลีกฮ่องกงจะเข้ามารับบทผู้ช่วยของฮองเมียงโบในการคุมทีมชาติเกาหลีใต้ โดยคิมดองจินอดีตปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้และเคยมาเล่นกับสโมสรเมืองทอง ยังมีปาร์คกอนซาจาก TSG กลุ่มวิจัยทางเทคนิค และก็คิมจินกโยจาก FC โซจะเข้ามาช่วยเหลือฮองเมียงโบปาร์คกอนฮาเคยทำงานกับทางด้านของฮองเมียงโบในชุด U23 ปีตั้งแต่ฤดูกาล 2554 และมีส่วนช่วยเกาหลีใต้คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันโอลิมปิกเกมลอนดอนที่ประเทศอังกฤษรวมไปถึงทำทีมฟุตบอลโลกปี 2014 ที่ประเทศบราซิล และยังเคยทำงานตำแหน่งโค้ชที่โซอีรันเซี่ยงไฮ้เซินหัว และก็ซูวอนซัมซุงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ขอโชคดีกับเส้นทางที่เลือกเดินก็แล้วกันครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ